Channel นายทาลอตพยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ วันนี้มีลายมือจริงของเศรษฐีมาให้ดูกันนะคะ จะมาวิเคราะห์ลายมือของคนที่เขาร่ำรวย เขาประสบความสำเร็จในชีวิต หาเงินจากการทำธุรกิจการงานจนร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติกันได้นะคะ เราจะมาดูว่ามีเส้นอะไรกันบ้าง ที่เห็นชัดๆนะคะ เราจะเห็นเส้นวาสนาค่ะ ที่ยาวคมชัด พุ่งไปยังเนินเสา เนินแห่งขุมทรัพย์นะคะ และยังเกิดขึ้นมาจากเนินจันทร์นะคะ บ่งบอกว่าวาสนาดี มีความสำเร็จในชีวิต มีความมุ่งมั่น มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ทำงานหนักเพื่อที่จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและความร่ำรวยในชีวิตของตัวเอง ใครที่ถามมาว่าเส้นวาสนาคมชัด หมายความว่าชีวิตจะลำบากใช่ไหมนะคะ ก็หมายความว่าชีวิตนั้นมีความเพียรพยายามค่ะ ถ้าเราไม่ทำงาน แล้วเราก็คงจะไม่ร่ำรวย สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ ดังนั้นคนที่มีเส้นวาสนาคือคนขยันค่ะ คือคนที่จะอดทนต่อการงานที่หนักหน่วง และมีความภาคเพียรนะคะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ จนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ถือได้ว่าเส้นวาสนาเส้นนี้นะคะ เกิดขึ้นมาจากเนินจันทร์ก็คือใช้ความครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ ความเฉลียวฉลาดนะคะ ความมีความสามารถเฉพาะตนเฉพาะตัวนะคะ ที่ไม่เหมือนใคร สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความขยันขันแข็ง จนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สร้างขุมทรัพย์ให้กับตัวเองได้ เพราะว่าพุ่งตรงไปยังเนินขุมทรัพย์ค่ะ ต่อไปค่ะ ที่เห็นชัดเจนอีกหนึ่งเส้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นอาทิตย์ของเขาเด่นชัดมากๆ ยาวมาก คมมากค่ะ และยังแตกออกเป็นซ่อมอีกด้วยนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของตัว V V Victory ในหลายๆคลิปนะคะ ที่อาจารย์ได้นำเสนอไปเรื่องของ V Victory นะคะ มีตรงไหนสำเร็จตรงนั้น ร่ำรวยตรงนั้น ดีตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเส้นอาทิตย์ก็คือเส้นแห่งธุรกิจการงาน เนินอาทิตย์คือเนินธุรกิจ เนินการค้าการขาย ร่ำรวยจากการทำธุรกิจค้าขาย ไม่ใช่จากงานประจำนะคะ ดังนั้นคนที่เขามีเส้นอาทิตย์ที่ยาวขนาดนี้ และยาวเกิดมาจากเนินศุกร์เลยนะคะ บ่งบอกว่าเขามี support ที่ดีก็คือครอบครัวค่ะ ครอบครัวของเขา support นะคะ ส่งเสริมทำให้เขานั้นมีธุรกิจการค้าการขายที่รุ่งเรืองประกอบกับความสามารถและดวงด้านธุรกิจของเขาที่มีเส้นอยู่บนเนินพุธนะคะ เนินธุรกิจการงานเนี้ย ยิ่งส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะเขาอาจจะมีครอบครัวที่ทำธุรกิจนี้มาแล้ว แล้วเขาก็มีประสบการณ์ ได้รับประสบการณ์จากครอบครัวมา หรือสั่งสมนะคะ ความรู้ทักษะทุกสิ่งทุกอย่างถ่ายทอดมาจากครอบครัวนะคะ ส่งผลให้ธุรกิจของเขานั้นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ประกอบกับตรงปลายเป็นตัว วี แตกออกเป็นซ่อมนะคะ บ่งบอกว่าชัยชนะอยู่ในมือค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งร่ำรวยได้จากการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ เส้นต่อไปนะคะที่เด่นชัดก็คือจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นที่ตั้งขึ้นไปบนเนินพฤหัสเส้นนี้นะคะ เนินพฤหัส เนินแห่งคุณธรรม เนินแห่งความเป็นผู้นำ leadership นะคะ และถ้ามีเส้นจากเส้นชีวิตหรือเส้นสมองเนี่ยพุ่งไปยังเนินพฤหัสแบบนี้ หมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานค่ะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า ให้เจริญรุ่งเรืองได้ มีความกระตือรือร้นที่จะผลักดันตัวเอง ให้เก่งให้ฉลาดให้สำเร็จให้ร่ำรวยได้นะคะ มันต้องต้องมันจะต้องมีแรงผลักดันจากภายในอะค่ะ ว่าฉันอยากเก่ง ฉันอยากรวยนะคะ ก็เลยส่งให้ตัวเขานะลงมือทำ ทำงานนะคะ ทำธุรกิจด้วยความกระตือรือร้นที่อยากจะรวย ก็เลยสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมอยู่บนเส้นสมอง บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีการศึกษาดีค่ะ ได้รับการเรียนที่ดี ได้รับการศึกษา อบรมบ่มนิสัย ความรู้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาการมาเป็นอย่างดี มีความเฉลียวฉลาดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูค่ะว่าเขามีเส้นเดินทางนะคะ มีเส้นเดินทางที่ไปจดกับเส้นวาสนา การเดินทางของเขาจะประสบความสำเร็จร่ำรวย เป็นการเดินทางเพื่อความก้าวหน้า เพื่อความรุ่งเรืองร่ำรวย เดินทางไปต่างประเทศ ติดต่อธุรกิจค้าขายอยู่เสมอและประสบความสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ เส้นยังมีเส้นที่ไปจรดตรงนี้นะคะ เกิดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้อีกนะคะ สามเหลี่ยมบนเนินจันทร์นะคะ บ่งบอกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความคิดที่ยอดเยี่ยม ไอเดียดี มีความครีเอทีฟ มีความเป็นอัจฉริยะนะคะ เฉลียวฉลาด และมีความคิดที่แปลกใหม่ แก้ไขปัญหาเก่ง ด้วยความคิดที่สร้างสรรค์และแปลกใหม่ ไม่เหมือนใครค่ะนะคะ ดูค่ะ ต่อไปมีเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ เรียกว่าเส้นอุปถัมภ์ เพราะเป็นเส้นที่อยู่ข้างๆกับเส้นชีวิตนะคะ เส้นอุปถัมภ์คมชัด บ่งบอกว่าชีวิตของเขามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริม เวลาตกทุกข์ได้ยากหรือพลาดอะไรก็จะมีคนคอยโอบอุ้มประคับประคอง หรือเป็นคนที่จะมีคนช่วยลงทุนหรืออุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทำให้เขานั้นมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยได้นะคะ อาจจะอุปถัมภ์มาจากภรรยาหรือจากครอบครัวก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีเส้นนี้ค่ะ ขึ้นมาตรงนี้เส้นที่พุ่งออกมาจากเนินศุกร์แล้วพุ่งไปยังบริเวณเนินพุธนะคะ หมายถึงว่าครอบครัวนะคะ ให้การส่งเสริมอุปถัมภ์ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การทำธุรกิจ ลงทุนให้หรือช่วยเหลือ support เขาในเรื่องของการทำธุรกิจ จึงส่งผลให้เขานั้นประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ เพราะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากครอบครัวนะคะต่อไปค่ะ เราจะมาดูว่ามีกากบาทเกิดขึ้นมานะคะ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจ กากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสมองและเส้นหัวใจเนี้ย บ่งบอกว่าตัวเขาจะมีพระเกศคุ้มครอง ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง ทำให้เขาแคล้วคลาดหลุดรอดนะคะ และก็ยังเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แบบพลิกฝ่ามือ แบบน่าอัศจรรย์ใจนะคะ ได้รับเงินแบบทันทีทันใด อุปสรรคน้อย ข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ เป็นคนที่โชคดีและมีพระเกศคุ้มครองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูว่าเส้นลายมือของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นตัว เอ็ม อย่างที่นำเสนอไปหลายๆคลิปนะคะว่าตัว เอ็ม ก็คือ Lucky M หมายถึงความโชคดีในเรื่องของเงินทองนะคะ Money M มาจากคำว่า Money หรือ Millionaire มหาเศรษฐีนะคะ เศรษฐีมหาเศรษฐีคนร่ำรวย คนที่มีตัว เอ็ม อยู่ในลายมือก็คือจะเป็นคนที่จะได้จับเงินจับทองได้โดยง่าย หรือได้จับเงินก้อนใหญ่ ได้จับเงินล้านนั่นเองค่ะ อีกนะคะ มีเส้นตรงนี้ค่ะ อยู่บนเนินอาทิตย์ เอ่อ เนินอาทิตย์นะคะ เนินอาทิตย์คือเนินเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองนะคะ เส้นของเขาคมชัดแบบนี้บ่งบอกว่าเขาจะเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงที่ดี เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป เป็นที่เคารพเชื่อฟังของคนทั่วไปนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองที่ดีนะคะ ร่ำรวยได้ด้วยเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็พอที่จะ มาวิเคราะห์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะว่าลายมือของใครบ้างที่มีสัญลักษณ์ดีๆหรือเส้นดีๆเหมือนกับ คนที่เขาได้จับเงินล้านคนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้แล้วเรานะคะเราเองมีเส้นอะไรดีๆเหมือนกับเขาบ้างเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสได้จับเงินก้อนโตจับเงินล้านประสบความสำเร็จแบบเขาบ้างค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆมาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ